สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะอาจจะเปลี่ยน location อะไรไปบ้าง นะก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆจะไม่เบื่อจริงๆแล้วผมอยากจะไปนี่เลย ตาม ริมแม่น้ำบรรยากาศดีๆในเขตเมืองนนท์เนี่ยมีสวนมีอะไรเยอะแยะ แต่ทีนี้ที่มาเนี่ยต้องมาพบเพื่อนๆบ้างมาดูร้านรวงอะไรต่างๆนะฮะก็ วันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะคุยเรื่องอะไรไม่ได้เตรียมอะไรมาผมก็จะถามเพื่อนๆดีกว่าว่าจะอยากจะรู้เรื่องอะไรอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็เดี๋ยว อ่ะสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่สบายดีนะ
ครับสบายดีครับ
ครับเดี๋ยว
วันนี้อยากจะฟังเรื่องเกี่ยวกับกสิณครับ
กสิณ
ครับ
ฟังเรื่องเกี่ยวกับกสิณใช่ไหมครับครับเออกสิณเป็นรูปร่างยังไงไม่รู้เนาะ ใช้ทำอะไรผมก็ยังไม่เข้าใจอ่ะอย่างนั้นก็เดี๋ยวมาคุยกันเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้
ขยายความให้ผมหน่อย
ครับครับก็ครับท่านผู้ชมครับก็ พี่เขาก็อยากจะทราบเรื่องกสิณก็ถือว่าเป็นตัวแทนของทุกคนที่เข้ามาชม นะว่ากสิณมันเป็นยังไงรูปร่างยังไง กสิณคืออะไรอ่าผมก็จะพูดตรงนี้กสิณคืออะไร กสิณเนี่ย ก็คือ หลักการปฏิบัติฝึกสมาธิจิตที่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงตัดวางแบบการฝึกไว้ให้ทั้งหมดสี่สิบแบบด้วยกันนะที่เขาเรียกว่ากรรมฐานสี่สิบ นะครับอันนี้ไม่ได้มีสคริปต์อะไรนะครับผมพูดสดๆนะฮะพี่เขาก็ถามกันสดๆเลยอยากรู้เรื่องอะไรก็คุย ก็กรรมฐานสี่สิบที่พระพุทธเจ้าทรงวางแบบไว้ให้ ในสี่สิบนั้นจะแบ่งออกด้วยกันทั้งหมดสิบหมวด นะฮะผมจะยกตัวอย่างนะครับหมวด อ่าหมวดอันดับแรกคืออนุสติ อนุสติมีสิบอย่าง อนุสติมีสิบอย่าง อสุภะสิบอาหารเรปัจจกุลสัญญาพรหมวิหารสี่สี่แล้วก็ สติปัฏฐานสี่อะไรต่างๆเนี้ย รวมทั้งหมดสี่สิบอย่างด้วยกันกสิณก็คือหลักการปฏิบัติสมาธิจิตซึ่งจะแบ่งทั้งหมดเป็นสิบอย่างด้วยกัน กสิณก็จะมีกสิณไฟใช่ไหมกสิณไฟกสิณลมกสิณดินกสิณน้ำ กสิณสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีขาว นะฮะทีนี้กสิณทั้งสิบอย่างเนี่ย การจะนำมาใช้ในการปฏิบัติจิตเพื่อให้จิตมันสงบ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้จิตใจเราอยู่ใน สมาธิจดจ่ออยู่ในสิ่งสิ่งนั้น ผมจะยกตัวอย่างกสิณสีขาวนะฮะกสิณสีขาวกสิณสีขาวนี่พระท่านเรียกว่าโอทาตกสิณ โอทาตกสิณ ที่ผมยกตัวอย่างกสิณสีขาวเพราะอะไรฮะมันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งจริงๆแล้วใน สมเด็จพุทธโฆษาจารย์ ในตำราวิสุทธิมรรคท่านบอกว่าคนที่ไม่เคยปฏิบัติสมาธิมาก่อนเลยเนี่ยคนที่ไม่เคยปฏิบัติสมาธิมาก่อนเลยเป็นคนใหม่ๆในชาตินี้ชาติปัจจุบันเลยไม่รู้จักอะไรเป็นอะไรเลยท่านบอกว่าถ้าอยากมีตาทิพย์ มีใครอยากมีตาทิพย์ไหมฮะตาทิพย์เนี่ยไม่ใช่ว่าตาเป็น ตาวิเศษมองเห็นนะฮะเราเป็นมนุษย์ที่มีธาตุสี่มีร่างกายอยู่ไม่สามารถจะมีตาทิพย์ได้แต่มีความรู้เหมือนตาทิพย์ ถ้าจะมีตาทิพย์จริงๆก็ต้องเป็นพวกที่มีอธิสมานกาย ที่มีกายทิพย์ นะฮะมีตาทิพย์ได้มีอธิสมานกาย ทีนี้การฝึกเนี่ยจะมีใช้กสิณสามอย่างในการมีกสิณสีขาวกสิณไฟ และกสิณแสงสว่างกสิณแสงสว่างก็คือ อาโลกสิณกสิณไฟคือเตโชกสิณกสิณสีขาวคือโอทาตกสิณ ผมจะคุยเรื่องโอทาตกสิณกันเป็นกสิณสีขาว ทีนี้กสิณเนี่ย เมื่อเรามันมันเหมือนคือจะฝึกกสิณนะฝึกอะไรแล้วแต่เป็นเป็นการ ชักจูงจิตใจเราให้มันสงบอยู่ใน สมาธิจดจ่ออยู่ในสิ่งสิ่งนี้ มันต้องขึ้นต้นจากอานาปานสติเหมือนกันทั้งหมดเมื่อกำหนดอานาปานสติแล้วมากำหนดอารมณ์กสิณสมาธิที่ได้จากกสิณนะกสิณสีขาวเราก็ภาวนาอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เราภาวนากำหนดลมหายใจพุทโธธัมโมสังโฆอะไรก็แล้วแต่เรียบร้อยเราก็มานึกถึงโอทาตกสิณนึกภาพสีขาวอะไรก็ได้ที่เป็นสีขาว เสื้อสีขาวรถสีขาวปากกาสีขาว อะไรขาวๆก็ได้สามารถที่จะนำมา กำหนดนึกรู้ในใจเราได้หมด ให้จำภาพนั้นไว้ลืมตาก็มองเห็นหลับตาก็มองเห็นให้เรียกว่าให้เป็นภาพติดตาติดใจอันนี้คือหลักกสิณนะครับกสิณทั้งสิบอย่างเนี่ยฝึกเหมือนกันแต่ผมยกตัวอย่างสิ่งที่ขาว กำหนดลมหายใจเรียบร้อยแล้วมานึกภาพสีขาวอะไรก็ตามที่เป็นสีขาวสามารถนึกได้หมดกำหนดลมหายใจได้หมดทำวันละนิดละหน่อย ขับรถอยู่ นึกภาพเห็นสีขาวก็ใช้ได้อะไรเป็นสีขาวเห็นปุ๊บจิตเราจับเป็นสีขาวเลยใช้ได้ จะเป็นแมสสีขาวก็ได้จะเป็นคนขาวๆก็ได้นะครับขอให้เป็นสีขาว นะนี่คือตำราวิสุทธิมรรคที่สมเด็จพุทธโฆษาจารย์ท่านได้รจนาไว้ นะกสิณสามอย่างสามารถฝึกบนทิพย์จักขุญาณได้ กสิณทั้งหมดมีสิบอย่างด้วยกัน หลักการปฏิบัติเหมือนกันทั้งหมด นะครับหลักการปฏิบัติเหมือนกันทั้งหมดขึ้นต้นด้วย กำหนดลมหายใจอานาปานสติ หลังจากอานาปานสติแล้วก็มานึกถึงกสิณ อารมณ์สมาธิที่ได้จากกสิณเนี้ย มันสามารถนำไปใช้ งานใน หลักของวิชาสาม ได้ง่ายได้ดี อันนี้วันนี้ผมจะคุยถึงแค่กสิณ กำหนดลมหายใจติดเป็นภาพติดตาติดใจแค่นี้ก่อนหลังจากภาพติดตาติดใจแล้วเราจะเกิดเป็นอุคหานิมิตภาพอุคหานิมิต นะฮะเป็นภาพที่มันปรากฏขึ้นใน ในดวงจิตในสมาธิของเราที่เรามองเห็นเหมือนการดูหนังมันจะเห็นภาพมันฉายขึ้นมาเลย เมื่อเกิดอุคหานิมิตเนี่ยในตำราท่านพระท่านหรือที่เราเคยปฏิบัติมาก็แล้วแต่เราก็จะกำหนดไปในสีขาวนั้น กำหนดว่าให้มันใหญ่ ย่อให้มันเล็ก บังคับไปทางด้านซ้ายบังคับไปทางด้านขวาบังคับขึ้นบนขึ้นล่างนี่คือหลักการปฏิบัติ ในเมื่อเราเห็นอุคคหนิมิตนั้นแล้วเราสามารถบังคับอุคคหนิมิตนั้นได้ ฝึกทีละนิดละหน่อยถ้าใครอยากทราบอะไรก็ถามเข้ามากสิณก็คือการ วิธีการ ปฏิบัติสมาธิจิต อย่าง ใดอย่างหนึ่งในสิบอย่างที่เราเลือกมาปฏิบัติกสิณนะฮะ ผมก็จะเล่าไล่ให้ดูว่าเตโชกสิณก็คือกสิณไฟ เตโชกสิณ กสิณไฟอาโลกสิณกสิณลม โอทาตกสิณกสิณสีขาวโลหิตกสิณกสิณสีแดง นะฮะ นีลกสิณกสิณสีเขียว และท่านใดที่แนะนำนะครับท่านใดที่มีอารมณ์โมโหฉุนเฉียวโกธาโกรธง่ายๆเนี่ยโทสะโมหะแรงเนี่ยเราก็จะกำหนดด้วย กสิณสีเขียวเราใช้กสิณสีเขียวนะครับมันจะดับโทสะได้ดีการฝึกนี่คือหลักการเดี๋ยวคุยกันไปเรื่อยๆครับมันมีเรื่องคุยได้เยอะ ก็คลิปนี้เราก็คุยกันสั้นๆเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอทุกท่านมีความสุขอย่า อย่าได้มีความทุกข์ใดๆเข้ามาสนใจฝึกอะไรคุยกันสวัสดีครับ